อ้าว
หมดจับต้นอันจับต้นอัน
โดยอาจจะสบายดีป้าลุงมานี่
ยินจับต้นอัน
เออสบายดีป้าลุงก่อน
นี่แม่จับแล้วสวัสดี
สบายดีป้าลุง
บ่ แม่ต้นอันบ่กินตา
สบายดีป้าลุง
ที่ปลาลุน
ไปใช้ลูก เอาสิไปใช้กัน
บ่อู้ บ่แม่น ให้ลูกมันหมดนี่ ลาลูกมากินนมมันนิ้วกูแมว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ย มาเลยไปไหน เอาตาแล้วผมนะ ตาแล้ว
พ่อกับน้องสาวหล่าแล้วก็เคยหล่าแล้วก็น้องกรคือเก่าพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้เรากำลังสิไปเอา หน่อไม้มาแกง
กิน กิน
โดย
น้ำได้มา
โดยลูกโดย
น้ำได้มา
น้ำไหลมาบ่ ไปเอาหน่อไม้มาแกงพี่น้อง
รถ อ่ะ
อาหารแลงหยังลูก
เจนนิวโรมัน
หยัง โดย ซูเปอร์ก็อยากออกกล้องซองแล้วซองอีก
เจนตายแล้วแม่
ถ่ายห้ำแน่
ไปไหน
เด้เห็นแล้วนี่เด้นี่
พ่อ
โอ้ ดูมาก
หันดีๆพ่อถ่ายห้ำแน่
แม่ แม่จีบอก แม่ละตัวนำจีแม่บุกินนะ
โดยโดย
ไอ้ปลาดุน เฮ้ยอะไร เละเราไม่ก่อน ลมโบโม ยิ้มโบเลยนอนนำมันเลย
เอ้ยบ่
โบ โบ โบโบโบเลยอะไร เฮ้ยแม่ ก็ไม่ได้เลย
เอาทำไมยังได้ดิ
นี่แหละ
มันไม่เลี้ยงห้องนี่
บ่ลมบะ
มีน้ำมันสาวไข่บ่
จัก เอานี่ก็เอาแล้วแหละ
เอาเละเอาไปกิน
นอนนั่งข้าวนะบ่
นมป้าป้า
ลงมา
หามลงอยู่บ่ แม่สิให้โจมเพราะว่าลงก่อนเลยมาเอาแล้วแม่ <laughs>
จุกก่อน เบิ่งเขาดังนี่ กินข้าวต้มของเขาดัง
หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง สิเอาไปแกงเนาะ นี่ดอกหน่อนางขาวนี่ มันได้หน่อยบ่ หน่อนางขาวนี่
แม่ไงบ่เอาไง
กำลังขึ้นอยู่พี่น้องนะเห็นบ่ หลายอันเด้ โอ้ โหป้าตัว มันขึ้นชุดสองอันนี้เนาะ โอ้เอาแนวนี้หรือบ่
อันไงพี่แม่ไง
ห้ามไปยืนมาพุ่นลูก
มีน้ำ โก โอเค
อย่าเฮ็ด อาบน้ำแล้วจักหน่อยเปียก
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเล่นน้ำ ไปให้แบ้กิน
บ่ น้ำ ไม่น้ำกิน น้ำ
ทั้งแบ้ทั้งงัวทั้งควายกิน
บ่แม่นน้ำกินแบ้
น้ำจ้ะ
น้ำบ่ บ่แม่นน้ำบ่ บ่แม่น ตัวนี้
ประมาณสามหน่อก็พอเฮ้ย
แกงจักถ้วยนะ
นั่นแหละจังว่าน่ะ สามหน่อก็จักว่าหลายบ่จัก แต่หน่อเดียวน่ะก็หลายเติบ
แม่ บ่ใจแม่
น้องก็อยู่เฮือนพู้นแหล้วเฮ้ย
บ่ได้ บ่ใจนะ
บ่ น้องนอน น้องนอน
บ่ บ่นอน
โดย หยัง
หน่อไม้
เออ โอ้ เก่งแท้ เหลียวเห็นฮอดหน่อไม้ เอาบ่ เอาบ่
เอาบ่ เอาไหนก่อน
พู้นไปเอาก่อนน่ะ อันหนึ่ง เลิก เลิกนี่นะ
นี่สิเอาตัวนี้มันกำลังสิขึ้น
เออ ทางในนะ
เบิ่งมาให้เอาลูก ตัวนี้มันขึ้นสูงโพด
โอ้ สูงโพด บ่เอาดอก มันแกงบ่แซ่บเด้
เอาโลด บ่เล่นนั้น เอาโลด นี่ นี่ เอาโลด นี่ บ่เล่นนั้น อ่ะ ไหนเราเอาโลด
ถ้าแม่นเขาขายก็ส่ำนี้แหละเนาะ มันจังสิได้น้ำหนัก
ก็เอาแต่พวกสูงๆ แหละมันได้บ่
แม่น ของมันได้บ้องแล้วก็มันก็ เขาขายเป็นโล มันก็โตแข็งมันก็หนักเด้
ไปเบิ่งหน่อไม้ไร่ตัวใหญ่บ่
บ่มีนะ เช้าข่อยกายแต่ละเทื่อ
เรามามีแต่อันใหญ่ๆ คือ
มีบ่
มีแหละ
มีก็ไปเอามาแกงติ
ไปเบิ่งก่อน
มา มา มา
คันบ่มีจั่งออกมาเบิ่งหน่อไม้จากไผหน่อยเนาะ
โอ้ย บ่มีก็พอแล้วนี่
โอ้
เฮ้ย
ไปนู่นเนาะ แม่รัก แม่รัก ก็ยอมรับ
อย่าเอาแก่ติเฮ้ย
ไป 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 ไป
ไปส่องมันก็ตามมา
หน่อไม้หยัง ไรนะ
หน่อไม้
อันนั้นแหละ ไม้อันนั้นใหญ่ปะ ขึ้นรถ
เอ้ย อะไรเนาะ เก็บมันนั่นนี่แหละ มันนี่แหละ
เออ นั่งรถ นั่งรถ
ไปไกล ไปไกล
หยัง
หันแล้วยุงกิน มีแต่ว่าเห่า
เอา เอา เดี๋ยวได้เลย เอาไป
เขาเอาสิ
แม่ บ่ แล้วแม่
ไผมือ เปิด
ยิ้มบ่
โดย
พ่อบ่
บ่พอ
นั่นๆ อะดอก เกือบโนดมบ่
โดย คนเปิดประตูบ้านพี่น้อง คนเปิดประตูฮั้วเฮา
แม่
สบายเฮา
บ่แม่
โอ้ย
แม่จมบ่
ฮะ
จมบ่
บ่จมก็ได้ จมนี่นะมันอยู่
ก้ม ก้ม ก้ม
ไปหาตัว
ก้มบ่
จมบ่ จมบ่แม่
สิ
ไปไสก่อน ฮะ สิไปไส สิลงอยู่โตน่
ะ ขอบใจ มา
แม่เอาละแม่
ลงพู้น ลงพู้น
อย่าย่างไปทางหมากหญ้าติ มาเบิ่งหน่อไม้อันไร่พี่น้องบาดนี้ หน่อไม้ไร่พ่อใหญ่ปลูกไว้ ย่างไวๆ แกงผสมผสานหน่อไม้ไร่แล้วกะ โดย หน่อไม้เลี้ยงน้อง เอาโตหน่อนางขาวมันนั่น
นี่เด้อเฮ้ย เอาพี่บักหล่านะมาทางนี้ลูก
ถ้าคนดีกว่า
ข้อยก็ได้ยินแต่ป้าดำว่ามีอันใหญ่ๆ เด้อ หน่อไม้ตอนเขา
เจ้ามันขึ้นหมดแล้วบ่ นี่เฮ้ย มาเอาโตหน่อนางขาวนี่เฮ้ย นี่ๆๆๆ ป๊าดโต แม่นบ่หน่อไม้ไร่นี่ ป๊าด เบิ่งแน่หน่อนางขาวนี่ โอ้ บ่ได้เอาเสียมมา เจ้าสิเอาแนวใด คันบ่ไปยืมเสียมป้าดำ เจ้าสิปาดได้บ่เฮ้ย
มันก็อยากมานำ
นี่ ป๊าด จักอันอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โตหน่อนางขาวน่ะ หก ป๊าด เจ็ด คันซุมนี้บ่ต้องเอาเด้อ ผู้มันขึ้นนี่มันแข็ง
บ่
เออ เบิ่งก่อนนะ เขียวลุ่มๆ
เอาไปเยี่ยมซื้อป้าดำก่อน เอาขึ้นออกมา
ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง หน่อไม้ไร่
มาแม่ เอาเสียม
งามขนาดพี่น้อง หน่อไม้ไล่ เบิ่งข้างนะ เจ็ดแปดอันเลย มีแต่หน่อนางขาว ข้างนี้เด้ โอ้ ข้างนี้ก็มีคือกัน กำลังออกเลยนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ย งามอีหลีนี่ นี่ หน่อนางขาวนี่ โอ้ ทางในก็มี คักอีหลี ขึ้นเหี่ยวนะก็มี ฮักใหญ่เลย ขึ้นเหี่ยวนำก็หลายเลยพี้ พี้ หน่อไม้ไล่นี่แกงแซ่บสุดๆ หลายอีหลีพุ้น ขึ้นเหี่ยวเต็มอยู่ มีอีกกอหนึ่งอยู่พี้ เดี๋ยวเอื้อยหล่าสิพาไปเบิ่ง บ่ว่ากอหนึ่งแล้วมีอยู่สองสามกอเนาะ มีอยู่ทางพู้นพร้อม ทางป่าทางพู้น ทางแคมทางนั้นก็มีอยู่กอ มาเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ขึ้นเหี่ยวหมดเลย หนึ่ง ตัวนี้มีแต่ตัวเหี่ยว ใสหน่อนางขาวมีบ่ อ้อมเบิ่งก่อน โอ้ มีอยู่สองหน่อทางนี้ หน่อนางขาวนี่กับนี่ บ่หลายคือกอนะ กอนี่มันขึ้นเหี่ยวหมด มีสองอัน มีสามอัน กับตัวนี้ นี่พี่น้อง หน่อนางขาว แกงแซ่บๆเลย แล้วก็กออยู่พู้นเนาะ กออยู่พู้นจักกอเบิ่ง ส่องเบิ่งก่อน อยู่พู้นมีอีกกอหนึ่ง มีสามกอ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้สองไผ่ก็มี หน่อไม้ไผ่ป่าก็มี หน่อไม้สองไผ่ ยังบ่เคยตัด บ่เคยกินจักเทื่อนะนี่ ปะไว้ให้มันกอใหญ่ มีหน่ออยู่บ่ หรือว่าขึ้นเหี่ยวหมดแล้ว ขึ้นเหี่ยวหมดแล้วตัวนี้ บ่มีหน่อ โดย ระวังเสียมแม่เด้
อ โอ้ย ใส่ปานว่าแซ่บ
เสียมบ่เข้าบ่หรือแนวใด
มันสุดเท่านี้
มันดินดากเนาะ มันบ่คือดินทราย
เอา เบิ่งคนนี่เนาะ อย่ายุ่ง
มันสิบ่ได้เอาตัวเหี่ยวซะบ่ซั่น ลองสับเบิ่งก่อน เด้ นั่นน่ะ เจ้าต้องสับข้างนั้น โอ้ย อย่าเข้าไปใกล้เสียมลูก
อย่าออกดู อย่าออก
เอาออกนะ เอาออกนะ
ยังออกแล้ว
นะมันกระดานเฮ้ย
เออยา มันดินกระแดงเนาะ
กระพ้นฮะกระตุก
ฝนมันก็ตก โอ้โหเสียซื่อๆเฮ้ย เศร้า
คือว่าสิได้หลายทีนะเบิ่งเนาะ
ไปพอให้ร้านให้ ไป
มีหมูเด่นให้กันมาหา
ปะ
ทางนั้นบ่ได้บ่
กะเจ้าก็ไปเบิ่งโลดแล้วโอ้ยมันดินอันเดียวกัน มีอยู่สองอัน มาเอาหน่อไม้สองไผ่พี่น้องสามหน่อไม้เลยหน่อไม้ไร่มันแข็ง
กินเอาแล้ว
ดินเฮาบ่งามมันก็เลยแข็ง
บ่ขึ้นมาแล้วลูกขึ้นมาแล้ว
อ้าวขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาเลย บอกก่อน เลี้ยวมา นี่ไปเลย
ทางจ้องก็จ้องพ้นลงเลยนะ
สิเอาจากอันเดียวนะ
เอามา
จากหาก็ได้หลายเติบเลยเนาะ
มี เอามี ไปเอามา กินเอาแล้วบินเอา
โดย
หมด
ไปเอาให้มันพอก่อนเลย เมื่อสิปาดอยู่เฮือนนำ ฝนสิมาเลยนี่
กินอ่ะจน
บ่เอาก็ตามมันเอาบ่ได้ก็ได้นี่มันได้เท่านั้นแหละ กินน้อยเดียว
กินปีดกินปีด
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี